สวัสดีจ้าคุณผู้ชมในที่สุดผมก็มาถึงร้าน แคนดี้คาเฟ่ รีสอร์ทอย่างเป็นทางการแล้ววู้ฮู้ เปิดร้านธุรกิจใหม่อีกแล้วนะครับ อ่ากว่าจะผ่าน <laughs> กว่า ก็จะผ่านไก่งวงสุดโหดมาได้นะครับ ผมต้องฝ่าฟันอุปสรรค นู่นนี่สัพเพเหระแบบว่า ตุ้ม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 ตั้มอู้ไก่งวงไก่งวงผ่านไปข้างนู้นก็ไก่งวงไก่งวง เดี๋ยวคราวนี้จะมาดูแคนดี้บ้างเป็นไงครับ เอ่อกาแฟของแซลลี่นะฮะ กาแฟของแซลลี่นั้นสุดยอดละไร้ที่ติทั้งความหอมและรสชาติ เมนูหมายเลขหนึ่งของแซลลี่ กาแฟสายไหม อู้ เชิญชิมกาแฟแบบใหม่ที่มีรสหวานอ่อนๆของสายไหม ซึ่งโดนความร้อนละลายแผ่กระจายไปทั่ว อืมเอ้ยน่าสนใจจังกาแฟสายไหมเหรอโอ้โหเป็นเมนูที่ครีเอทีฟดีนะ ผมไม่เคยเห็นเลยอ่ะ เออเออใช่ครับคุณผู้ชม part ที่แล้วเนี่ยผมได้ เติม Battle Pass ไปนะครับ Battle Pass ก็คืออันเนี้ยครับ นี่ครับ Battle Pass คือบัตรผ่านสีทองอันนี้ครับผมได้ลองเติมแล้วก็รับของบาบานู่นนี่นั่นมากมาย ซึ่ง <laughs> ซึ่งของพวกนี้ก็ทำให้ผมสามารถผ่านร้านชิคเก้นมาได้นะครับ อ่า ก็เนี่ยนะฮะเล่นเกมเขามาหนึ่งปีก็ช่วยสนับสนุนอุดหนุนของแท้จากเกมนี้เขาหน่อยนะครับ เป็นกำลังใจให้ผู้พัฒนาเขาด้วยกันนะครับ โอเคมาเราไปลุยธุรกิจร้านใหม่ของเรากันเลยดีกว่า เออ Battle Pass เนี่ยมันให้น้องคนนี้ผมมาด้วยครับ คนเนี้ยฮะ คนนี้คือสาวสน็อกนะ เป็นแบบว่า ตัวที่ให้ให้เหรียญนะฮะใน stage ทั่วไปครับ คล้ายๆกับน้องคนที่ผมใช้อยู่ปัจจุบันเนี่ยครับ แต่ว่าอันนี้ไม่ได้สิบเหรียญผมก็จะใช้คนนี้แหละครับ <laughs> ซึ่งจริงๆแล้วอ่ะเออยังมีอีกนะฮะ คือผมเห็นน้องสาวสน็อกคนเนี้ยอยู่ในโหมดไข่นี่ด้วยครับ คือถ้าได้ที่หนึ่งอ่ะ มันจะได้ไอ้นั่นเว้ย มันจะได้คู่หูตัวเนี้ยครับ ซึ่งตอนนี้ผมได้ที่หนึ่งอยู่ แล้วดูครับ นี่ฮะ สาวสน็อกอีกคนนะครับ แน่ แล้วได้แบบโอ้โห มีเก้า ruby สาวสน็อกผมไม่ไม่ค่อยเท่าไหร่ แต่ผมสนใจนี้มากกว่า <laughs> ดูสังเกต ruby ข้างบนขวาผมได้นะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวผมออกให้ดูขอเปิดไข่แป๊บหนึ่ง สังเกตดูได้เลยนะครับว่า หมดจริงๆฮะ หมดคือหมดเลยฮะ <laughs> หมดจริงๆฮะกระดาษนะครับ ส่วนใหญ่ผมไปหนักด้านเอ่มคะแนนมากกว่าครับ คิดดูดิผมเอาอัพคะแนนขนาดแล้วผมยังไม่ไหวอ่ะ แต่ว่าก็ นั่นแหละครับ ใช่ไหมฮะ ชีวิตก็ต้องคงดำเนินต่อไป ชีวิตคือการลงทุน ใช่ครับ เราต้องลงทุนไปให้ที่สุดครับ สนับสนุนเกมด้วยครับ อ่า ช่วยผู้พัฒนาเขาด้วยนะครับ เขาจะได้มีกำลังใจพัฒนาด่านต่อไปให้เราได้เล่นกันนะจ๊ะ มา โอเค ผมว่านำขนาดนี้ไม่มีใครตามเราทันละมั้งอีกสี่ ยี่สิบสี่ชั่วโมงเองเนี่ย โอเค เราไปเริ่มเล่นกันดีกว่า สองนาทีแล้วยังไม่ได้เล่นเกมสักทีเนี่ย เอามา ด่านสุดท้ายของเมืองนี้นะฮะ เมืองแห่งสวนสนุก อู้ ว้าว อะไรเนี่ย
รู้จักกาแฟสายไหม หรือเปล่าทำได้โดยวางสายไหมบนกาแฟล่ะ
วางสายไหมบนกาแฟ ก็คือต้องไปปั่นสายไหมอย่างเงี้ยเหรอ แล้วก็รอกาแฟใช่ไหมอุ้ยร้านน่ารักมากเลยอะอุ้ยร้านอย่างกับลายไอ้นั่นเลยอะที่อยู่อะไรวะสยาม
อืมหอมมากกลิ่นกาแฟชั้นยอดนั้นแตกต่างจริงๆวางกาแฟบนถาดกันเถอะว้าวสายไหมนุ่มฟูล่ะเอาไปวางบนกาแฟก่อนกาแฟจะหายร้อนนะ
อู้ผมมองไม่เห็น
เท่านี้กาแฟสายไหมก็เสร็จสมบูรณ์รีบเสิร์ฟให้ลูกค้าก็สายไหมละลายกัน
อู้ อย่างนี้นี่เองอืม แล้วไงอ๋อได้กาแฟปุ๊บวางใส่ไหมปั๊บ เอ้ยคือแบบร้านนี้มันโอ้โหทำมาเป็นแบบของเล่นลายหรือเปล่าเนี่ยดูดิเหมือนทำแบบเอามาขายเลยอะครับ แบบ หมายถึงคนที่ขายผมหมายถึงว่าแบบทำแบบเออเอาตุ๊กตามาขายมันนั่นเหมือนไอ้นั่นน่ะบ้านลายลายบ้านลายที่สยามอะครับนะผมแต่ผมไม่เคยไปหรอกครับผมเคยเห็นแต่ในโฆษณา เพราะว่า ติดโควิดครับ <laughs> ใช่ครับมันติดโควิดครับผมเลยไม่ได้ไปครับจริงๆผมตั้งใจว่าจะไปหลายรอบแล้วแหละแต่ก็ไม่ได้ไปสักทีมีแต่จะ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 อยู่อย่างเงี้ยฮะ อืม อ่าน่าเสียดายเนาะแต่ผม ผมไปตอนผมไปฝึกงานผมไปเดินผ่านอยู่นะมีหมีตัวใหญ่อยู่นะหมีหมีหรือโคนี่วะ บาร์หรือโคนี่เนี่ยตัวใหญ่ๆตัวหนึ่ง จำไม่ได้แต่แต่ถ่ายรูปไว้ครับลืมแล้วฮะอยู่ไหนเหมือนกัน <laughs> ผมคนลืมง่ายอ่ะมาเรามาชื่นชมร้านหน่อยดีกว่า เรามาตรวจสอบร้านกัน ไหนมีอะไรมาใหม่ไหม มีอันนี้มาใหม่คืออะไรอ่ะ มันคืออะไร อุ้ยเดี๋ยวนะ รู้สึกว่าจะมีสายใหม่สองรสด้วยหรือเปล่านะใช่ไหมอันนี้คือรถบาววะอันนี้คือรถโคนี่ใช่ไหม <laughs> ใช่ไหม น่าจะใช่สินะโอเค อืมต้องใช้เครื่องปั่นอ๋อ อืมโอเครู้ละว่าต้องอัพยังไง ก็คือเหมือนต้องมีเครื่องปั่นอย่างน้อยสามเครื่องอะเนาะ สามเครื่องแหละเออใช่ต้องสามเครื่องเพราะไม่งั้นมันจะอาจจะกดไม่ทันได้อืมส่วนคัพเค้กนี่ก็อัพซะหน่อย นะแล้วก็นี่อันนั้นจะเป็นของใส่อันด้านด้านคัพเค้กมั้งถ้าผมอ้าวลืมทำมัวแต่วิเคราะห์ มัวแต่แบบว่าเออกำลังกังวลอยู่ฮะกำลังวางแผนเรื่องการเงินนะฮะการใช้ชีวิตในร้านนี้นะผมกำลังวางแผนอยู่ครับใจเย็นฮะใจเย็น ส่วนด้านขวานี่มันอะไรวะเนี่ยด้านขวานี่มันน่าจะเป็นขนมขนม ขนมกินเล่นอีกทีนึงหรือเปล่าวะอาจจะเป็นขนมกินเล่นกระจุกกระจิกกรุบกริบกรุบกริบอะไรอย่างนี้ อ่า เชิญครับคุณลูกค้าโอ้นายใจดีจังเลย แถมให้ลูกค้าคนสุดท้ายฉันด้วยโอเค อู้แต่ร้านเขาดูแบบ <coughs> เหมือนไม่ก๊อปปี้วางเลยเนาะผมขอไปสังเกตใหม่ดิ <laughs> เฮ้ยผมขอไปสังเกตใหม่หน่อยสิ อ่า มาดูกันหน่อยสิ ไหนดูหน่อยสิ ไหนก็ดูหน่อยสิก็ดูหน่อยสิก็ดูหน่อยสิ ก๊อปปี้วางจริงๆด้วย โอ้โห ดูหมีบาวยังบินท่าเหมือนกันเลยฮะ โคนี่วางมีหัวใจตรงกลางฮะ เอาไปสำหรับคู่รัก มานั่งชิลนั่งจิบนั่ง drink กัน อืม มีแบบกล่องใส่ขนมขนมอยู่ข้างบนด้วยครับ มีหน้าเจมอยู่ด้านซ้ายเราด้วยฮะ แอบ แอบ แอบหล่อนนิดนึงนะเนี่ย เออ ส่วนด้านขวาเป็นแบบ อ๋อ ถ้าอันนี้เต็มก็คือ อ๋อ ไม่ก็คือไม่ฮะ ใส่ใหม่ไม่ ใส่ใหม่หน้าบ่าวด้วยอ่ะ โอ้โห ถ้าชีวิตชีวิตจริงมันมีขายนี่ผมไปซื้อกินบ่อยเลยเนี่ย ผมยิ่งข้างลัทธิบาว เอ้า คุณป้า สวัสดีครับคุณป้า โอ้ สั่งมัฟฟินอันเดียวเลยเหรอครับ โอเค ขอบคุณครับที่มาแจกตังค์ครับ ขอบคุณครับป้า เดินทางกลับไปดีครับ บ๊ายบาย <laughs> ป้าเป็นลูกค้าเรา เออ หลังๆนี่ป้ามาบ่อยเหมือนกันเนาะ เสียดายเนาะเขาน่าจะทำตัวละครป้ามาตั้งแต่ร้านแรกๆอ่ะ เออ แรกๆคือยังไม่ค่อยมีป้า ยังไม่ค่อยมีป้า ยังไม่ค่อยมีไอ้นักแรปเปอร์หนุ่มคนนั้น มาเท่าไหร่ แล้วก็บิ๊กซอรี่ เออ จะว่าไปบิ๊กซอรี่ผมไม่เจอนานแล้วนะ นานมาก ร้าน เอ้ย ร้านเมื่อกี้ ร้านกีฟแตงผมไม่ไม่เคยเจอบิ๊กซอรี่เลยอะ อันนี้อะไร อันนี้คืออะไรเราต้องแช่เหรอ อันนี้แช่เราทำไงฮะ ทำไงครับ ตอนไหนฮะ ตอนไหนดี อ่า อะไรวะเนี่ย มันคืออะไรดำๆวะ ไอ้ก้อนไอติมหรือเปล่าวะ ไอติมแช่ปะ ใช่ไหม ใช่หรือเปล่า ต้องอัพลด cooldown เครื่องปั่น แล้วก็ต้องเพิ่ม อืม ส่วนมัฟฟิน อ้าว อ๋อ มัฟฟินถ้าเต็มก็ไอ้นี่เหมือนกันเหรอ ก็ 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 ก็กดวางไม่ได้ โอเค อะ อู้ ดูถ้าเราจะเจองานใหญ่หรือเปล่านะ เหมือนจะเจองานใหญ่อยู่นะ อาจจะใหญ่อยู่นะ แต่ก็อาจจะไม่ขนาดนั้นอะเปล่าอะ โอ้ย เฮ้ยผมยังไม่กล้าใช้เงินเลยอะ <laughs> เออ เดี๋ยวนะ อืม จะเน้นเรื่องปริมาณหรือว่าไปเน้นเรื่องคะแนนดีอะ อืม ช่วงแรกต้องเน้นปริมาณ ช่วงหลังเน้นคะแนนไหม โอเค อ่า กาแฟใช่ไหม ต้องมีสองถาด ต้องมีสองเครื่อง อ่ะ โอเค จากนั้นสายไหมอ่ะต้องเพิ่มเครื่องหน่อย ลด cooldown อีกสักหนึ่ง ส่วนนี้มันจะอัพเป็นบาวสายไหมเหมือนเดิม แสดงว่าเนี้ยต้องเป็นโคนี่สายไหมแน่เลย อ่ะ ผมเดา และนี่ก็สล็อตไอศครีม อ้าว อันนี้ไอศครีมเหรอ แล้วนั้นคืออะไรอ่ะ อันนี้มัฟฟิน อ่ะ มัฟฟินเพิ่มจานหน่อยหนึ่ง อุ้ยตังพอไหมเนี่ย ตังไม่พอนะเนี่ย อ่ะ โอเค ตังค์ไม่พอ อันนี้อะไร ทีรามิสุ มันคืออะไรอะครับ ผมไม่รู้จักอะใครรู้จักฝากอธิบายด้วยนะครับ ทีรา ทีรามิสุ ทีรามิสุ ตู้แช่ทีรามิสุ มันคือถั่วแดงเหรอฮะ หน้าตาเหมือนถั่วแดงจังเลยเนาะ ถั่วแดงไส้ ถั่วแดง ถั่วแดงสอดไส้ เอ่อ อ่า พุดดิ้งขาวนมป่ะ ไม่แน่ใจ <laughs> หน้าแต่หน้าตาเหมือนถั่วแดงเลยเนาะ เอาเดี๋ยวนะ ผมมารับค้อนก่อน รับก่อนนะฮะ อย่าลืมครับ ขอรับเรื่อยๆนะ อ่า เนี่ยเราก็จะได้เปรียบเขาครับ เพราะว่าเรา <laughs> เราเล่นหลังๆไง เออ หลังๆแล้วมันแบบกุญแจมันเยอะอะ เราก็แบบเล่นหนึ่งด่านเราก็ได้แล้วอะ แต่ว่าคนอื่นเขาอาจจะแบบ เอ้ย เล่นถึงด่านตันแล้วก็ต้องไปทำ quest เก็บหยดน้ำแซลลี่เอาก็ต้องเล่นสอง เล่นสองครั้งมั้งให้ชนะด้วย ถึงจะได้ เออ ซึ่งเราเป็นไงฮะ เราเออได้เปรียบอยู่แล้วอะ อืม เอ้ย ผมไม่ควรทำสายไหมก่อนดีกว่า โอเค ไม่เป็นไร แต่กาแฟนี้ก็ต้องยกมาตั้งก่อน อืม ยังไงกาแฟก็ต้องยกมาตั้งก่อนครับ อ๋อ อ่ะ โอเค โอเค กดนี้ อ่า อืม อันนี้ก็ต้องกดเวฟบ่อยๆครับ อ๋อ แสดงว่านี้กดย้ำๆได้ <laughs> ผมกำลังหาอะไรกดย้ำๆอยู่ แต่ผมไม่ค่อยอยากทำมากเท่าไหร่อะ เดี๋ยวมันติดเป็นนิสัยแล้วมันไอ้นั่นอะ มัน มันเอา มันแก้ยากครับ เออ ต้องระวังนะฮะ อืม ร้านนี้มันคุ้นๆเนาะ คล้ายๆแบบ คล้ายๆแบบ แบบเหมือนร้านไหนสักร้านนะที่มันกด ที่มันกดแบบอันเนี้ยแยกอะ เหมือนร้านไอ้นั่นบอกว่าวะที่มันทำขนม สองชนิดอะไรนั่นอะ อ้าว กำ ผมแพ้ ผมแพ้เหรอเนี่ย ใช่ครับ ยังจะถามเลยครับผมแพ้ เฮ้ย <laughs> เอ้ย เอ้ย แต่เดี๋ยวนะ เฮ้ย ผมงงว่ะ เฮ้ย ผมไม่ได้ อ๋อ ผมไม่ได้ตั้ง ตั้งใจทำคอมโบขอโทษครับ <laughs> โอ้ ผมไม่นึกว่ามันจะไม่ถึงอ่ะ ผมก็ไม่ได้อัพคะแนนนะ อืม อ่ะ ไม่เป็นไร ต่อคอมโบกันใหม่ หรือว่าเราดองลูกค้าก่อนไหม เออ เราดองลูกค้าดีกว่า เราดองลูกค้าครับ แต่ดองไปลูกค้าก็มาแค่นี้อยู่ดีนี่หว่า อ่ะ โอ้ย เดี๋ยวนะ ผมมองไม่เห็นตรงเนี้ย เออ ไอ้ปุ่มอัดเวลามันบังครับ เอ้า ไม่นะไม่ no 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 อย่างงี้ไม่ดี โอ้ no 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 อย่างงี้ก็คงไม่ดี เอาอาหารไหม้อีกแล้วอ่ะ ไม่ใช่ไหม้ครับ หมายถึงว่า ไอ้นั่นไม่ทัน <laughs> ไม่นะ ผมเสิร์ฟไม่ทันอ่ะ ไม่นะ ไม่นะ มันห้ามทิ้งด้วยอ่ะ วายแย่แล้ว วาย โอ้โห ไม่ถึงอะครับ ไม่นะครับ ไม่นะครับ อู้ยไม่ถึงอีกแล้ว ไม่ ไม่นะ ผมยังไม่ถึงไหนเลย <laughs> เดี๋ยวผมยังไม่ถึงไหนเลย ผมแพ้อีกแล้วเหรอ โอ้ เดี๋ยวนะ โอ้ ใจเย็นๆ โอ้ ค่อยๆคุยกัน แหม โอ้โห แววความยากมาแต่ไกลเลยฮะ จริงเหรอเนี่ย ผมเล่นหน้าด่านผมยังไม่ถึง ยังผมยังไม่ถึงไหนผมแพ้แล้วเหรอ ผมไว ไวไปไหมฮะ ไวไปหน่อยนะ อืม ไว ง่ายอ่ะ ง่ายไปหน่อยผมเนี่ย ง่ายไปหน่อยนะ <laughs> โอเควะ ไม่เป็นไร ผมขอฟาร์มก่อน บางทีคะแนนมันอาจจะไม่ถึงจริงๆครับ อู้แสดงว่าด่านนี้คะแนนมันก็น่ากลัวนะ อืม เพราะว่าผมเปลี่ยนใจแล้วผมไปอัพคะแนนดีกว่า เออ ใช่ผมเปลี่ยนใจผมไปอัพคะแนนดีกว่า โอ้ ร้านนี้ก็ทำให้ผมนึกถึงไอ้นั่นเหมือนกันเนาะ ด่านกาแฟเมืองแรกอะ ที่มันจะแบบมีแก้วๆมีใส่วิปใส่อะไรนะ เออ อันนั้นอะชอบครับ ผมชอบด่านนั้นสุดแล้วใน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 เมืองนั้นอะชอบมากเลยครับ ส่วนเมืองเนี้ยเหรอ เมืองนี้ เมืองนี้ส่วนตัวผมชอบ อืม ผมชอบป๊อปคอร์นนะ ชอบชอบที่ผมในที่นี้หมายถึงว่าแบบ เออ พวกตัวร้านพวกโดยรวม เอ่อ พวกตัวร้านพวกความสวย พวกอาหาร ความสวยของอาหารอะไรอย่างเงี้ย ไม่ไม่ได้หมายถึงการเล่นนะฮะ <laughs> การเล่นแยกนะฮะ แยกการเล่นไปครับ ป๊อปคอร์นที่โคตรยากเลยครับ ไม่ใช่ง่ายเลยนะ โอ้โห ส่วนกาแฟ กาแฟก็ยากนะ แต่ว่ามันก็ไม่ยากขนาดนั้นนั้น แต่มันก็ยาก มันก็ถือว่ายากในสมัย สมัยนั้น เออ เพราะว่าในสมัยนั้นมันก็แบบ เออนะ มันร้านมันเพิ่งมาใหม่ มันก็แบบ อืม ผมจำได้ว่าผมอ่ะอัดร้านกาแฟเป็นร้านแรกป่าวะ หรือว่าผมร้านแฮมเบอร์เกอร์วะ แถวๆนั้นนะฮะ แล้วก็ร้านที่ยากต่อมาก็คือในสมัยนั้นอ่ะ ก็จะเป็นแบบ พวก เอ่อ ขนมหวานนะฮะ ที่มันเป็นขนมญี่ปุ่นแล้วต้องกดใส่หลายๆอันน่ะ เออ อันนั้นนะคือยาก ยากจริง แล้วก็มีอะไรอีกอะ ถัดมาก็จะเป็นแบบข้าวผัดจีนนะที่มันแบบ โอ้โห กว่าจะทรงกว่าจะใส่เนื้อ <laughs> เออ แล้วก็มีอะไรอีกนะ ส่วนใหญ่ที่เหลือมันก็พอพอผ่านมาได้ครับ มันก็ไม่ได้ยากขนาดนั้นครับ ที่ผ่านผ่านมา ถ้าเกิดมันยากจริงอ่ะ มันจะจำฝังใจเลยเว้ย ผมจะจำฝังใจ และร้านไหนแบบชอบหรือถูกใจมากๆ ก็จำฝังใจเหมือนกัน ใช่ไหม อ่า ใช่แหละ แล้วคะแนนถึงยังเนี่ย มีอยู่พันสองฮะ อัพอะไรได้บ้าง พันสองอุ้ยอัพกาแฟได้ อัพไหมอัพหน่อยแล้วกัน โอเค อุ้ยกับโอ้ต่อไปหน้าเซลลี่ นี่กาแฟสูตรเซลลี่เหรอ ว้าว เขาน่าจะมีสูตรเอาไปขายแบบในร้านชีวิตจริงๆเนาะมีไหม ร้านแรกๆไม่ค่อยมีกุญแจเลยอ่ะ อืม สงสัยคงไปแบบอยู่หลังๆกันฮะ แบบห้าด่านสุดท้ายสามดอกสามดอกสามดอกอะไรอย่างเงี้ย โอ้โห โอ้กอเทเลีย มา เราไป สนุกสนานกันต่อครื้นเครง สนุกสนานครื้นเครง เพลิดเพลินสุดแสนจะบรรเลง แห่งเพลง จุใจ คืออะไรวะเนี่ย ไม่นะไม่มีใครสั่งกาแฟผมเลย ผมเอากาแฟมาคุณผู้ชม เฮ้ย โน ผมเอากาแฟมา ไม่มีใครสั่งกาแฟผมเลย ไม่ โน โน ผมสั่งกาแฟมา เฮ้ย ไม่มีใครสั่งกาแฟเลย คุณผู้ชม ไม่ได้พูดเล่นนะเนี่ย เอาแล้วผ่านเฉย ผมงงอะไรวะเนี่ย เออ ไม่มีใครสั่งกาแฟเลยครับ ตายผมงง โอ้โห อะไรวะ เออ ผมสั่งกาแฟมา เอ้ย ไม่ใช่ผมสั่งกาแฟ ผมสั่งทำไมล่ะ ผมไม่ ไม่ ไม่ง่วง ผมหมายถึงว่าผมอัพกาแฟมา แต่ไม่มีใครสั่งกาแฟเลยเมื่อกี้ดูดี เฮ้ย อย่างนี้ก็ได้เหรอ โอ้โห ค้าเมนูน้อย แน่ ลูกค้านี่ เฮ้ย เราไม่สามารถเดาใจลูกค้าในแต่ละวันได้เลยเนาะ บางวันเขาก็จะแบบ อืม อาจจะสั่งแต่ไอศกรีมร้านเราก็ได้ครับ อืม มันก็ดูยากนะว่าแบบ เออ ธุรกิจเรา อะไรขายดีอย่างเงี้ย มีไหม ก็ ก็ไม่ อะไรอะ โอ้โห ต้องทำอย่างนี้ด้วยเหรอเนี่ย โอ้ my god แล้วอยู่กัน โอ้โห อยู่กันคนละยอดเลยฮะ <laughs> เออ ตัวของตกแต่งนี่อยู่คนละยอดเลยฮะ ได้เลยครับ ผมน่าจะพอควบคุมมันได้ครับ หรือเปล่าวะ พอ พอได้แหละ อืม มันก็ไม่ได้น่าจะยากขนาดอะไร ที่ทำไม่ได้ขนาดนั้น ปะ <laughs> อ๋อ เฮ้ยแต่ผมว่าถาดวางอะ อัพแค่นั้นพอเว้ย ถาดวางอะอัพแค่นั้นพอถาดวางกาแฟอะ ส่วนที่เหลือเนี่ยเอาไปแบบลงกับพวกคะแนนเยอะๆดีกว่า ก่อนที่ เรา <laughs> จะไม่มีตังค์อัพนะครับ เพราะว่าช่วงแรกยังรวยอยู่ครับ ช่วงแรกยังฟุ่มเฟือย ฟุ่ม ฟุ่ม ฟุ่มเฟือย ฟุ่ม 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 รุ่งเรือง ฟุ่มเฟือยได้ครับ แต่ก็นะ เอ้ยแต่ไม่เป็นไรหรอก เดี๋ยวผมไปฟาร์มครับ ชิลครับ ผมไปฟาร์มฟาร์มแถวนี้ก็ ก็ ก็ได้แหละครับ อืม ก็ ก็แป๊บเดียวเอง เออ ร้าน แคนดี้คาเฟ่ เนี่ย ขนมหวานกาแฟ ของร้านนี้มันก็น่ารักอยู่นะ น่ารักแบ๊วๆดีอะชอบ มีทางเดินเหมือนทางแบบทางไม้อะที่แบบว่า อยู่ในโรงเรียนเด็กๆอะครับ <laughs> เออยิ่งโตยิ่งกลับอยากกลับไปเป็นเด็กไม่รู้เพราะอะไร ไม่รู้เพราะอะไรตับไตไส้พุงรู้ว่าเพราะอะไร ก็คงสวยดี รู้ว่าเพราะอะไร แต่ไม่รู้ทำไมถึง ทำใส่ไม้ไม่ได้สักที เพราะว่าผมกดไม่โดนยังไงเล่า ไม่นะ เขางอนผมไหมเนี่ย คือผมกด <laughs> เออผมกดใส่ไอ้นั่นไม่ค่อยโดนครับ ผมกดใส่ใหม่ไม่ค่อยโดน ใช่ เมื่อกี้ผมกดใส่ใหม่ไม่ค่อยโดน ผมก็ว่าทำไมมันไม่ทำใส่ใหม่ ผมต้องฝึกใหม่แล้ว ผมต้องเปลี่ยนตัวเองใหม่ ผมต้องเปลี่ยนตัวเอง ผมจะต้องดูว่านิ้วตัวเองเนี่ยกดแล้วแน่จริงๆหรือเปล่า อ่า บางทีมันอาจจะยังไม่ติดครับ เราจะต้องกดย้ำเข้าไป ให้มันติด แต่เวลาเสิร์ฟห้ามกดย้ำครับ เดี๋ยวทิ้ง อืม มา มีมาครองด้วย จ้า มาการองสี เหลืองอ่อย ใส่กับมัฟฟินหรือเปล่านะ อาจจะ อาจจะเป็นเธอหรือเปล่า ตืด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  ตืด อู้มาคารองได้แล้วจ้า ไปสั่งมาการองจ้าอับเลยจ้าอืมนี่จ้าใส่ใหม่จ้า เชิญจ้า อ้าวเฮ้ยผมไปเพิ่มอันนี้ดีกว่าอีกทีหนึ่ง มาการองอุ้ยโอ้มาการองเกือบไหม <laughs> เดี๋ยวเรามาการองไหมเออทิ้งเออมันทิ้งได้นี่หว่าโอเคอ่ะอืม อืมขนาดด่านธรรมดายังจะเล่นไม่ทันเลยเนี่ย โอ้โหไม่น่าเชื่อเลยอ่ะมัน ผมกลัว <laughs> ผมกลัวแล้วไม่นะนี่สิบด่านแรกผมกลัวมากเลยเนี่ยผมกลัวจริงๆนะ ใช่ไหมมามาคารองเจมอ๋อนี่คือมาคารองเจมเหรออันนี้อะไรมัฟฟินถูกแล้ว ตอนนี้ล่ะทีรามิสุเหมือนเดิมเงี้ย อ่า ฮะสล็อตเค้กกระถางดอกไม้คืออะไรวะ อ๋อไม่ถึงสล็อตรูปเค้กกระถางดอกไม้อย่างเงี้ยเหรอ อ๋อ อืมอืมอืมน่าจะเอาไว้วางมิทิรามิสุได้อีกอีกถ้วยหนึ่ง มาด่านที่เก้าอุ้ยจะถึงไหมเนี่ย โอ้สามารถเล่นแบบ slow กว่านี้ได้ไหมไม่ได้เหรอเล่นมีมีแต่เล่นความเร็วอะฮะ <laughs> งั้นเล่นแบบธรรมดาแล้วกันนะเดี๋ยวผมขอใจเย็นๆก่อน อืมผมต้องฝึกฝนใหม่ครับผมต้องฝึกก่อนเรียนรู้ไปครับ เรียนรู้กันไปรู้กันทั่วทุกมุมโลกใบนี้ สุดแสนเจอจลัดที่ดี ต่อให้มีก็คง ไม่ทัน เวอร์เวอร์ เฮ้ออุ้ยใส่มาเพียบเลยเหรอ ไม่นะ คุณ คุณใส่ใหม่ครับ คุณจะสั่งเยอะเกินไปแล้วผมทำให้คุณไม่ทันนะครับคุณใส่ใหม่ คุณไม่นะคุณใส่ใหม่จ๋า โอ้ยเอาไม่ทันน่ะ ไม่นะ โอ้ยผมทำไม่ทันวะ <laughs> เออผมผมเสิร์ฟให้คนนั้นไม่ทันน่ะแย่แล้วโอ้ยผมหวังว่าจะมีลูกค้าพิเศษโผล่มานะ ผมหวังว่าจะมีลูกค้าพิเศษโผล่มาแบบ ปุ๊บแบบเธอมาทันเวลาพอดีอย่างกับรู้ใจเธอมาที่ตรงเวลาพอดีอย่างกับนัดกันไว้มาทันเวลมีไหม ไม่มี เออไม่มาเวไม่มาเวลาที่ฉันเล่นเกม ไม่ทัน แล้วตายพอดี เย่ ได้โปรดมาช่วยชีวิตฉันหน่อยก็ดี ตื้อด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 ื้อตื้อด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 ื้อ ลูกอมผมก็หมดไปเยอะนะดูดิ <laughs> ก็คือหมดไปกระดานด่านเมื่อกี้อะไรฮะ จากมีอยู่เก้าสิบกว่าเม็ดนะฮะตอนนี้ก็เหลือเนี่ยฮะเท่าที่เห็นเนี่ยนะครับ มีอยู่ อันน้อยนึง โอเคเราสั่งอันนี้กันเยอะใช่ไหมได้ครับผมก็จะ ผมก็จะเสิร์ฟ ผมก็จะขยันทำสายไหมครับ ใช่ครับถ้าสั่งเยอะผมก็จะทำสายไหมครับ อืม เออ อืม งงๆเนาะ ดูกดงงๆไงก็ไม่รู้ เออผมรู้สึกดูกดงงๆอ่ะ นิดนึงอ่ะนิดนึง แต่ก็ยังพอพอได้อยู่ครับ โอ้ นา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  ไอ้ตรงกาแฟอ่ะคือเราต้องวางกาแฟ วางกาแฟรอไว้ แล้วก็ดูว่าใครสั่งสายไหมอะไร นั่นแสดงว่ากาแฟเราก็ต้องเร็วมากเลยดิ ใช่กาแฟเราต้องเร็วมากพอเว้ย โอ้ มันมีอะไรให้ทำเยอะจังเนาะ <laughs> เอ้ยมันมีอะไรให้ทำเยอะจังเลยอ่ะผมจะอัพอะไรดีวะเนี่ยผม กำลังคิดอยู่ อะไรเนี่ย ครีมเหรอ มีครีมสีชมพูด้วยครับ คืออะไรอ่ะมีครีมมาให้ รู้สึก กระตุ้นจิตใจ อุ้ยใส่อะไรอ่ะ อุ้ย มีใส่อย่างนี้ด้วยเหรอ <laughs> ทำไมมันเล็กๆมันเล็กกระทัดรักน่าน่ารักน่ารัก น่ารักอ่ะ ทำไมน่ารักจัง ไม่ไม่ได้ไม่ได้เว้ยแต่ โอเคไม่เป็นไร อ๋อตรงนี้ แต่ห้ามทิ้งอ๋อโอเคอ่ะไม่ทิ้งก็ได้ โอ้ my gosh โอ้ ตืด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  ด่านนี้นะ <laughs> ค่อนข้างยากเลยครับดูทรงแล้วเนี่ยดูแค่ตรงเนี้ยไม่ต้องไปดูตรงไหนแล้วครับ มีไหนจะมีตรงนี้อีกฮะ โอ้ย ผมแล้วไม่อยากจะนึกถึงตอนอยู่หลังๆเลยแต่เดี๋ยวผมก็ต้องไปถึงอยู่ดีนะฮะอีกไม่ช้าเลยแล้วครับ ระหว่างดูคลิปนี้อยู่ผมก็คงเล่นอยู่ประมาณ ด่านที่สิบแปดถึงยี่สิบเลยอยู่สามสิบแล้วมั้ง มาการองของแซลลี่ถัดจากกาแฟก็ไปต่อที่มาคารองเมนูหมายเลขสองของแซลลี่ก็คือมาลองว่ะลองทำมาการองเป็นรูปหน้าบรรดาเพื่อนรักดูดีไหมบอสและเจมส่วนของบาวเป็นมัฟฟินกันอ้าว โถเว้ยแล้วทำไมเราไม่เป็นมาการองอะเออทำไมบาวต้องเป็นเป็นมัฟฟินคนเดียวสงสารน่ะ โอเคครับคุณผู้ชมขอบคุณที่ติดตามและรับชมนะครับเดี๋ยวไว้มาเจอกันใหม่ใน part หน้านะครับว่าผมจะสามารถมีชีวิตอยู่ต่อไปขายของได้หรือไม่ครับหรือว่าจะเป็นแบบว่าจุดสิ้นสุดแล้วนะครับแต่ แหมอบอิบครับไม่บอกครับไม่บอกเจอกันใหม่นะครับบ๊ายบายนะครับบ๊ายบาย